ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในทะเลฝั่งตะวันออก ลูฟี่ เด็กชายอายุเจ็ดขวบกำลังพูดคุยกับเหล่าโจรสลัดในร้านเหล้าพลางหว่านล้อมให้พวกเขาพาตนออกไปผจญภัยด้วย แต่เชงคูดหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดกลับปฏิเสธ พร้อมทั้งบอกว่าลูฟี่นั้นยังเด็กเกินไป ในขณะนั้นเอง กลุ่มของโจรภูเขาก็เข้ามาในร้านเพื่อขอซื้อเหล้า แต่คุณมากิโนะเจ้าของร้านเหล้าก็กล่าวขอโทษโจรภูเขาไปและบอกว่าเหล้าน่ะถูกนำมาขายให้พวกโจรสลัดหมดแล้ว นั่นจึงสร้างความไม่พอใจให้ฮิงุมะหัวหน้าโจรภูเขาเป็นอย่างมาก แชงคูดเห็นดังนั้นก็ยื่นขวดเหล้าที่ยังไม่ได้ดื่มให้ แต่กลับถูกฮิงุมะเอาเหล้าฟาดหัว พร้อมทั้งพูดจาเหยียดหยาม แต่แชงคูดก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรไป จนกระทั่งพวกโจรภูเขาออกจากร้านไปเหล่าโจรสลัดก็พากันหัวเราะกันลั่นร้าน นั่นทำให้ลูฟี่ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่แชงคูดไม่ยอมโต้ตอบ ก่อนที่เขาจะหยิบผลไม้ในหีบที่วางอยู่ข้างๆมากินแก้โมโห ซึ่งรสชาติมันก็ห่วยเอามากๆ แต่นั่นก็ทำให้แชงคูดตกใจมาก เพราะว่าผลไม้นั้นก็คือผลไม้ปีศาจที่ชื่อว่าผลโกมุโกมุ ซึ่งผู้ที่กินเข้าไปจะกลายเป็นมนุษย์ยาง และจะไม่สามารถว่ายน้ำได้ตลอดชีวิต เมื่อได้ยินดังนั้นลูฟี่ก็ตะโกนออกมาลั่นล้านด้วยความตกใจ ไม่จริงนะ วันต่อมาในขณะที่ลูฟี่นั่งอยู่กับคุณมากิโนะเจ้าของร้านเหล้า พวกโจรภูเขาก็เข้ามานั่งกินเหล้าในร้าน และพูดจาดูถูกเหยียดหยามพวกโจรสลัดว่าเป็นพวกขี้ขลาดตาขาว ลูฟี่ได้ยินจึงโมโหมาก เขาตะโกนใส่หน้าพวกโจรภูเขาว่าพวกแชงคูดน่ะไม่ได้ขี้ขลาดนะ นั่นทำให้ลูฟี่ถูกพวกโจรภูเขาจับตัวไป ผู้ใหญ่บ้านได้ร้องขอชีวิตเด็กชายกับโจรภูเขา แต่ดูว่ามันจะไม่สนใจ ทันใดนั้นเอง กลุ่มโจรสลัดผมแดงก็ปรากฏตัวขึ้น แชงคูดได้พูดว่าต่อให้เขาจะโดนดูถูก หรือจะโดนเอาเหล้าฟาดหัวก็สามารถปล่อยผ่านไปได้ แต่เขาจะไม่ยอมให้อภัยคนที่ทำเพื่อนของเขาเจ็บอย่างแน่นอน หนึ่งในโจรภูเขาถือปืนมาจ่อหัวแชงคูส แต่แชงคูสกลับพูดไปว่าปืนน่ะไม่ได้มีไว้ขู่ ถ้าชักออกมาแล้วต้องเดิมพันด้วยชีวิต และทันใดนั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้น ร่างของโจรภูเขาคนที่ชักปืนออกมาก็ลงไปนอนกับพื้น ด้วยฝีมือของโจรสลัดที่ชื่อลักกี้รู พวกโจรภูเขาก่นด่าว่าพวกโจรสลัดขี้ขลาด ก่อนจะกูกันเข้ามาหมายจะเล่นงานฝ่ายตรงข้ามทว่ากลับถูกเบนเบคแมนรองกัปตัน เอาปืนฟาดจนโจรภูเขาทั้งหมดลงไปกองกับพื้นในเวลาเพียงชั่วพริบตา เหลือเพียงฮิงุมะหัวหน้าโจรภูเขาที่ยืนลนลาน ก่อนจะใช้หมอกพรางตา พาลูฟี่หนีลงเรือเล็กไปยังทะเล มันโยนร่างของเด็กชายที่ว่ายน้ำไม่ได้ลงไปตะเกียกตะกายในทะเล แต่ทันใดนั้นเอง สัตว์ยักษ์เจ้าทะเลก็ปรากฏตัวขึ้น ก่อนจะงับเอาโจรภูเขาและเรือเข้าไปในปากของมัน
และก่อนที่
เจ้าแห่งทะเลจะงับลูฟี่เข้าไปนั่นเอง แชงคูสก็ได้มาช่วยชีวิตไว้ได้ทัน พร้อมทั้งไล่เจ้าทะเลไปเพียงแค่จ้องตามันเท่านั้น มันรีบว่ายน้ำหนีไปไกล ลูฟี่ปลอดภัยแล้ว แต่เขาก็พบว่าแชงคูสได้สูญเสียแขนซ้ายไประหว่างที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ณ ท่าเรือ แชงคูสได้กล่าวอำลาลูฟี่และบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกแล้ว ซึ่งลูฟี่ก็ไม่ได้ขอร้องให้แชงคูสพาไปด้วยอย่างทุกครั้ง เขาพูดว่าจะฝึกฝนตัวเองให้เก่ง และเดินเรือด้วยตัวเอง เพื่อที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด แชงคูสได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกพอใจ ก่อนที่เขาจะมอบหมวกฟางที่เขารักให้กับลูฟี่ พร้อมทั้งบอกว่าถ้าลูฟี่เป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่แล้ว ค่อยนำหมวกฟางใบนี้มาคืนกับเขา ก่อนที่กลุ่มโจรสลัดผมแดงจะออกเรือไป สิบปีต่อมาเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี ได้ออกเดินทางจากหมู่บ้านด้วยเรือพายเล็กๆ เพื่อไปเป็นโจรสลัด
เขาพายออกไปได้ไม่ไกล สัตว์ยักษ์เจ้าทะเลก็ปรากฏอยู่ตรงหน้า
หมัดปืนยางยืด ลูฟี่ชกใส่เจ้าทะเลจนมันร่วงลงไปในน้ำ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย และแล้วการผจญภัยของเด็กหนุ่มก็ได้เริ่มต้นขึ้น